โอ้โหพี่น้องนี่ก็เป็นโถส้วมที่เขา เอามาทิ้งละนะนี่ฮะ สภาพยังดีอยู่ แต่ว่า ตัว โถใส่น้ำมันน่าจะแตก นี่ฮะ เดี๋ยวเรา ทิ้งไว้ตรงนี้ ก็ไม่มีใครเก็บเพราะว่าคนเก็บขยะเขาไม่เก็บ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปใช้ประโยชน์นะเดี๋ยวจะเอาไป ปลูกต้นไม้นะเดี๋ยวค่อยดูกันว่าน้าเล็กจะเอาไปปลูกต้นอะไรดี โอ้โหพี่น้องกว่าจะจัดเสร็จก็ เล่นเอามืดเลยนะน้าเล็กก็เอามาใส่ กระถางต้นไม้ที่น้าเล็กมีอยู่นะ ก็เป็นอากาเว่นะมีอยู่2กระถางก็ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไม้มงคล ไม้มงคลมาอยู่กับส้วมอยู่ได้นะ อย่าไปคิดอะไรมากมายนะ นี่ฮะ อากาเว่ตัวนี้ก็ ส้วมเก่าเหมือนกันนะ นี่แหละฮะ เป็นขยะนะเป็นขยะที่เขา ทิ้งนะเขาเห็นบอกว่ามันไร้ค่าเขาก็ทิ้ง แต่สภาพยังดีนะ อันที่จริงเอาไป ใช้ทำส้วมก็ยังได้เพียงแต่ว่าไปเปลี่ยน ตัวโถใหม่แค่นั้นเอง แต่ไม่เป็นไรฮะน้าเล็กเอามา ปลูกต้นไม้แบบนี้เลยนะ ก็เป็นไอเดียเก๋ๆนะที่ใช้ในการ จัดการกับ ขยะ หรือว่าสิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เขาทิ้งแล้วไร้ค่านะ ดีกว่าที่จะเอาไป ทิ้งในขยะเอาไปทุบไปทิ้งโอ้โหมันกำจัดยาก นะแบบนี้แหละ ถือว่าได้กระถางต้นไม้ที่สุดยอดเลยนะเอาไปจัดมุมสวนจัดมุมอะไรก็ได้นะแบบนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ